สวัสดีครับ วันนี้มา ดูลุงเพลินแกงส้มนะครับ แกงส้มทุเรียนอ่อนนะครับ ทุเรียนสั่งซื้อมาแล้วไม่สุกนะครับแล้วก็ พอดีแม่ค้าบอกว่าพี่แกงส้มเลย เดี๋ยวน้องเคลมให้ เราก็ทำตามแม่ค้าว่านะครับ ทุเรียนเขาอ่อนมาก แล้วก็ เอามาหั่นเอาเนื้อเหลืองๆเหลืองๆที่ว่าไม่ติดเปลือกนะครับ แกงส้มใส่ดอกแค ใส่มันส้มนะครับ อันนี้เนื้อทุเรียน อันนี้มันส้ม มันส้มดอกแคส้มโอกินาวานะครับ แล้วก็ยังมีมัน คูริอยู่ข้างล่างนะครับสีขาวๆนะครับ ปรุงเครื่องให้เรียบร้อย ใส่ปลาทูนึ่งใส่กระชายนะครับ แล้วเราก็เทลงไป ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ทุเรียนมันส้ม มันคูริและก็ดอกแคแดงนะครับ และในหม้อมีเครื่องแกงส้มใส่กระชายนะครับ พร้อมปลาทูนึ่ง แล้วก็เทลงไปน้ำเดือดดีแล้ว ปรุงรสเรียบร้อย เทลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ คอยให้เดือดสุกพอประมาณนะครับ อย่าให้เปื่อยจนเกินไป เผื่อไว้กินไม่หมดเช้าจะได้อุ่นได้นะครับ เทลงไปอย่างนี้เลย เหลือติดก้นถ้วยหน่อย เสียดายครับ ทุเรียนแพงโล160นะครับ ส่งมาจากชุมพร น้องบอกว่าเดี๋ยวน้องเคลมให้พี่แกงส้มกินไปเลย โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับแม่ค้า แม่ค้าที่ดีก็มีนะครับ อย่างนี้ ถือว่าโอเครับผิดชอบต่อลูกค้านะครับ ถ้าใครสนใจทุเรียนชุมพรเนื้อนุ่มอร่อย เปลือกบางนะครับ เปลือกบางแต่ว่าก็มีผิดพลาดได้เพราะว่าของอยู่บนต้น คนตัดเขาจ้างตัดนะครับ จ้างตัดมาแล้ว คนตัดก็ตัดซุ่มๆมา ของอยู่ในเปลือกเราไม่สามารถรู้ได้ เราก็มาประยุกต์ครับ แกงส้มไว้กินนะครับสำหรับมื้อค่ำมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ